หรือสอนรามเนกราบ ร้องแร่อวยพรให้ท่านผู้ชมและท่านนายกอุด้วยนะครับ
มนรักมาแล้ว เออนึกเออนึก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  เออ มนรักมาแล้วดวงแก้วมาด้วยน้ำเพชรคนสวย มากันทั้งสาม
ขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับ
ที่สี่คนเล็ก พระเอกสอนรามขอกราบงามด้วยความเต็มใจ สอนรามขอกราบท่านนายกอุใจดี ให้ท่านสุขี มั่งมีหลักฐาน จะคิดสิ่งใดให้สมใจต้องการให้ร่ำรวยร้อยล้านเป็นเศรษฐีเมืองไทย ขอกราบที่ตัก ผู้เป็น เจ้าภาพขอกราบขอกราบขอไหว้ขอไหว้คุณหญิง คุณนายคุณยา คุณยาย คุณหญิงชายขอไหว้ทุกคนกราบคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศรัทธามาสร้างกุศล ต่างเข้าในวัด เพื่อตัดกังวล มาสร้างกุศล ทำบุญทำทาน ขออวยพรเป็นกลอนแหล่ หนุ่มสาวเฒ่าแก่พ่อแม่ทั้งหลายชายหญิงหญิงโปรดฟัง บรรยายให้ท่านทั้งหลาย จงคลายนิวรณ์ให้ท่านสมหวัง ดังตั้งมโน ให้ท่านสุขโข สโมสรให้ท่านสุขใจ เมื่อแบ่งให้พรอย่าได้เดือดร้อนในทุกเวลา ที่ทั้งอายุ จงอมตะขอให้วันนะท่านจงผ่องโสภา อีกทั้งกำลัง และวังชาทั้งโรคโรคาอย่าได้มารบกวนขอให้ท่านนี้จงมี เงินใช้ มีใหางใหญ่ๆมีไรนาสวน รถป่ารถเป็น เป็น ขบวนทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านจงมี บ้านเล็กบ้านโต คอนโดเท่าเฮา เก็บดอกค่าเช่าเงินเข้าบัญชี ทำมาค้าขาย กำไร ดีๆให้ท่านเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทอง โอ้ อานึก
นี่ครับ
อา นึก
คืนนี้
นึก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  สิงแก้วขี้เมา
รับบทเป็นคนเมาสักคืนนะ
เอาเหล้าเต็มขวดเอาเหล้า มาดวด
มีเพื่อนเพื่อนก็ต้องเมา
เอาขวดมาดม เป็นหนุ่มขี้เมาติดเหล้า
นี่ครับน้องเต๋าน้องบาสครับโอ้โห
มาดม ดื่มเหล้าเตาก็กลมเป็นหนุ่มขี้เมา เขาว่าเมาเหล้า ยังมีวันพักเขาว่าเมารัก
อ่ารางวัลทางด้านซ้ายเลยนะครับก็น้องเต๋าอ่ะ
มันหนัก กว่าเหล้า เขาว่าเมารัก มันหนักไม่เบา แต่คนเมาเหล้า นั้นเมาเกเร
ขอบคุณอาม่าครับมอบรางวัลให้กับสอนรามครับ ไอ้นี่เมาแต่ยังเป็นนักเรียนเลย ขอบคุณครับที่จองเก้าอี้เขาจองไว้แล้วให้คนอื่นนั่งแล้วกลับไปแล้วขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
รับเหมาจองแล้วไม่ให้เขานั่นพูดไม่รู้เรื่อง
กลัวจะไม่ได้ตังค์หรือเปล่าแล้ว
มักง่าย
เหรอ เหรอ
ไม่ต้องรีบให้ครับผม
ชีวิตสอนราม
ใจเย็นๆครับ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
พยายามดาผิดศีลข้อหาสุราเขาห้ามถูกพ่อตัดสิทธิ์
ขอบคุณครับ
ชีวิตเสื่อมทรามชีวิตรุ่มรามเพราะดื่มสุราเป็นคนขี้เหล้า สาวสาวไม่เฉียดคุณพ่อก็เกลียดคอยเบียดคอยบังสอนราม
ไอ้หนูอย่าลืมขอบคุณก็แล้วสอนราม
คนนี้ ไม่มีตัง
ขอบคุณมากครับผม
ขอเงินผมบ้างกี่ตังก็เอาได้เงินใส่มือจะซื้อข้าวแกงได้ ใบแด จะแบ่งซื้อเหล้า ต่อไปอยากบวชเทขวด น้ำเมารู้ตัวว่าเหล้า นั้นเมาไม่ดี ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณท่านกำนันครับ ขอบคุณพี่น้องด้วยครับ ยาวเยี่ยงอย่างครับนี่คือการแสดงครับพี่น้อง เลยครับ สำหรับสอนรามนี่เรื่องบุหรี่เรื่องเหล้ายาเสพติดไม่ข้องเกี่ยว น้องเต๋าน้องบาสเหมือนกันครับเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่นี่ไม่ต้องจ้องแต่เจ้าชู้อย่างเดียวครับ
ผมไม่กินเหล้า ไม่ได้เจ้าชู้แต่ถ้าลงหน้าตาดีอย่างผมน่าจะรู้เอง
แน่
คนเมา ขับรถ เอ่ย เอ่ยเอ่ย
ขอบคุณนะครับ
เอ่ยคนเมาขับรถ แล้วหมดสภาพคนเมาแล้วขับ เขาจับเขาจี้ กินเหล้าเงินเปลือง
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
มีเรื่องต่อยตี
อ้าวสอนรามสอนรามด้วยครับ
ฆ่ากันเป็นผี ก็มีมากมาย
เต๋าด้วยครับ
สวัสดีครับ
น้องเต๋าครับขอบคุณพี่ชายนะครับ และขอบคุณ
จะกึกแม่
ท่านกำนันครับมอบรางวัลให้กับสอนราม
ฝั่งนี้เขาให้เยอะมานั่งฝั่งนี้มั่ง เพื่อฝั่งนี้เขาจะให้
กินเหล้า เมามาก เอ้
สอนรามหน้าเวทีครับ
ย เอ้
ไอ้หนูเออ
ย กินเหล้าเมามากซ้ำซากเราหรือขาดคนนับถือในคันสุดท้ายเดินขวางถนนเอ้ย รับรางวัลแล้ว
รับรางวัลด้วยครับ
สาธุ สาธุ
ทางไหนเลยเลือกทางไหนก็ได้
เดินขวางถนน เดินคนน้ำลาย
ขอบคุณนะครับ
กินแล้วน่าอายเดินสายโซ เซ คิดถึงญาติมิตรที่ติด
ครับผม
ที่ตามเคยรักสอนรามว่างามว่าเก๋
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
จะเลิกเกกเรกโอ้เป็นพระเอกลิเกรักพี่ป่า นะเจ๊ที่ทุ่มเทเอาใจ หากใคร ให้แบ่งใบแดงก็รับเป็นเงินเป็นทรัพย์ จะรับเอาไว้ จะนอนกกตลอดจะนอนกอดมาลัยพ่อแม่ที่ให้สอนรามจะไม่ลืมคุณ
เอาพนักงานเครื่องเสียงครับมาตรงตู้ลำโพง ฝั่งพิพาทเลยครับ พนักงานเครื่องเสียงครับได้ยินด่วน
พระคุณ ของแม่ เออนึกเออนึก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 
อาท่านที่อยู่ใกล้ตู้ลำโพงขยับหน่อยครับ
พระคุณ ของแม่ก็แผ่ป้องปกพระคุณ แม่ยกท่านก็แสนยิ่งใหญ่แม่รักแม่ห่วงแม่ ให้ห่วงมาลัย
ไปไหนเดี๋ยวกูต่อยแม่ง
ให้ลูกหลานสอนรามจดจำเอาไว้ สอนรามจะไม่ลืม พระคุณ
ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือและเสียงรางวัลที่มอบให้กับเพลงสอนรามดาวตลกน้องเต๋าน้องบาสนะครับ
เมาเลยเมาเลยเนี่ยเมาทุกวันเลยเมาเป็นเรื่องปกติเลยอ่ะ เบิ้ลไงบ้างวะ
เนี่ย
ครับ จบ เฮ้ย เราจ๋าอ๋อ พี่แบงค์ครับ แม่กำนันเขาร้องเพลงเราจ๋า
เราจ๋า
เราจ๋าไม่มีมีแต่เหล้าขาวอ่ะ
มันเป็นเพลง แม่กำนันเขาขอ
ได้เลย จัดไป โอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนจริงรายชายนอนหลอกย้อนกันปีคน
เยี่ย
เป็นออกหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญพอเราจะได้ลองหันมายิ้มหน่อยสิยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนานอย่าด่วนใจดำทำรำคาญฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง ฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือนนกหนูเป็นเพื่อนกบเธอให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วน้ำใจของพวกมนุษย์ ยื้อยุดยุดสุขสันต์ที่ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตาย เพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าจ้า เฮ้ย เฮ้ย ฉันมีฟ้าเป็นมุง ฉันมียุงเป็นเตือนฉันมีพื้นดินเป็นดังพื้นเรือนนกหนูเป็นเครื่องเตือนให้สุขใจไม่เจออีกแล้วน้ำใจของพวกมนุษย์ยืดหยุดสุดใจให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้ว แล้วจ้า จัดดูแลแล้วแม่ ขอบคุณครับ
เอ้ยทำไมสั้นจังวะ กูยังไม่ออกสเต็ปอื่นเลยเนี่ย
ไม่ได้ยินเหรอร้องอ่ะ
น้อยไป
เจ้าสิงแก้ว
ใครขอเพลงอีกว่า
ไอ้ตีหัวกูวะ
หันมาหันมาสิ ไป
หมดยัง
มาเกะกะบ้านกูอีกแล้วนะ
แกชิมหมดแล้วนะ
กูไม่ได้มาบ้านมึงกูมาบ้านสิงแก้ว
เมาแล้วนะ
ก็บ้านสิงแก้วก็บ้านกู
มึงตีกูมึงรู้เปล่าว่ากูลูกใครเนี่ย
พ่อพ่อแม่มึงใหญ่เหรอ พ่อมึงใครวะ
พ่อกูนี่เป็นถึงเอะอะ
อ๋อเออาราชทูต
เอะอะก็กินเหล้า
เหรอ หลบกูตลกกับมึงไหมเนี่ยไปซะไป ใหญ่นักพ่อมึงไปเลย สิงแก้ว เข้าอยู่ไหนนี่
เฮ้ยอะไร
ใจเย็นใจเย็น
มาทำไมเนี่ย มาทำไมอ่ะฮะพี่มีอะไรหรือเปล่า
ไอ้นี่พวกเดียวกับกูก็วะ
มาทำไมเนี่ย
ก็ที่มาก็นี่ไงดู
ไล่ไล่
พบเพื่อนแต่ละคน ดูได้ที่ไหนไอ้นั่นนู่นดมอะไรดมกาว
ทำไม
กูไม่ได้ดมกาว
ดมอะไร
ดมตด
ไม่งามไส้
โอ้ย และนี่
อย่าไปกินอย่าไปกิน
ที่มาเตือนสิงแก้วไม่อยากให้กินเหล้าเมายาแบบนี้ทุกวันมันไม่ดี
เฮ้ย
ไม่กินไม่กิน
นี่พี่ขอร้องเลยนะ
นี่
ไม่อะ
นี่มานี่
กลิ่งทองฉันจะบอกอะไรให้พี่รู้นะ
รักตัวเองบ้างดิสิงแก้ว
ทุกวันนี้น่ะที่ฉันมากินเหล้ากับเพื่อนเนี่ยมันเป็นความสุขของฉัน
เออ
แต่ฉันไม่ใช่อย่างพี่ซะหน่อยลูกชายคนโปรดของพ่อผาเมืองเขา
ไม่ทำใครเดือดร้อนเว้ย
ทำอะไรก็เป็นดีเป็นงามไปหมดไม่เหมือนฉันสิงแก้วหรอก
เออ
พูดนิดพูดหน่อยอะไรนิดอะไรหน่อยไม่ถูกใจพ่อเขาก็โดนว่า ตักเตือน แต่โชคดีไง
เมาแล้วพูดเลอะเทอะ
แม่นวลจันทร์
เหรอ
แม่ยังรักคุณใช่ไหมล่ะและแม่ไม่ว่าด้วยกินเหล้าทุกวันแบบนี้ แม่ให้ตังค์ซื้อเหล้าด้วย <laughs> ไปไหนก็ไปพี่อย่ามาเสียเวลาเลยไป
นี่ พี่ขอร้องหยุดกินสักวันหนึ่งก็ได้ พี่เป็นห่วงสุขภาพร่างกายสิงแก้วนี่กินเนี่ย
แกไป
กินตั้งแต่ตั้งแต่กินเหล้าเป็นเนี่ยไม่เคยหยุดกินเลยนะ
ไป จะไปกิน
เฮ้ย
นี่มันหลายปีแล้วนะ
นมที่ไหนก็ไปไปจะไปกินนมที่ไหนก็ไป
เอ
ไปเลยไปไป
กินนมอะไรวะ ไอ้แก้วมึง
บิ๊ก
เออเดี๋ยวก่อน
เบล
เดี๋ยวมาเคลียร์ด้วย
ไปแล้วรางวัล
มึงกินนมหมอบิ๊ก
ยังไม่ลุกอีกเดี๋ยวอดนะมึงอ่ะ
เออ
แน่เปล่า
กูมึงงานที่แล้วเหรอ
กูแน่ใช่ไหม
เขาชี้มึงอ่ะ
กูให้ได้กันหมดแล้ว
ขอบคุณครับมอบรางวัลให้
แอะ อ้าว
กับ
อันนี้อันแน่นอน
สิงแก้ว
ขอบคุณมากครับ
ไปพี่ไปไปไปอย่ามายุ่งเลย
บอก มานี่มา
อืมอะไร
เอาเถอะนะเชื่อพี่เถอะนะ สงสารตัวเองบ้าง
เอออย่าไปกิน
นี่กินเหล้าแล้วตับแข็งตายพอดีแล้วกินเหล้าขาวด้วย
เนี่ยเราหมดแล้วเนี่ย
ก็ดีแล้วไงหมดก็ดีไม่ต้องกินไม่ต้องซื้อต่อ ไป ไปหาอะไรทำให้มีประโยชน์กว่านี้หน่อย
มาพอดีเลย ไม่ต้องเดินไปหาแม่เลยเดี๋ยวขอตังค์ลุงสิงห์ทองมันเลย ง่ายดิ มึงตื่นแล้วเนี่ย
อยู่แล้ว
กูคุยด้วยแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออคุยกับมึงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนฝัน
ไม่ได้ละ
สภาพมึงเนี่ยโห
เบลอเบลอเบลอ
เดี๋ยวไปซื้อเหล้าไปซื้อเหล้า
เนี่ยไอเนี่ยเขาเรียกลิเกประยุกต์กันนะ
ทำไมวะเนี่ย
เห็นว่าเล่นแถวอยุธยาเอาสายไหมมาทำผมเลยนะ
อย่าบ้าเราก็ไปย้อมมา
ทำทำทวายไลท์มาไง
ไฮไลท์
ไปนี่
ทวายไลท์อย่าเถียงกูดิ
เอาไว้ไลฟ์หนังเลยเหรอ
ทำไมละ
หยุดกินก็ดีแล้วไปทำอย่างอื่นบ้าง
ขอตังค์หน่อยอย่าพูดให้มัน
นะ ขอขออะไร
ขอตังค์ขอตังค์หน่อยเหล้าหมดแล้วขอแค่นี้เอง
อะไรวะ
ขอแจกของกูแล้วนะ
ไป ไปเพื่อนเพิ่มนะ
เฮ้ยกักหนึ่งพอแล้วนะ
เฮ้ย
อืม
มึงให้ไปทำอะไรอ่ะ
มาห้ามน้องไง
แล้วกูกินทำไม
กูกินให้ดูว่ามันไม่ดี
มึงเมาปะเนี่ย
ไม่เมาถ้าเมากูต้องขี้แตก
สกปรกแท้
ไม่เมา
หยุดหยุดกิน
แล้วแต่
กูไม่ชอบนะ
ไม่ชอบกูก็วาง
อย่าให้กูเห็นนี่นะ
ไอ้เพื่อนอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปขอตังค์แม่แล้วขอตังค์มาเลย
เอ๊ะ
พี่เรามันให้อยู่แล้ว
กูก็พูดไปแล้วอะ
เฮ้ย ขอผิดคนแล้ว
นี่แสดงว่ากูคิดช้าไปใช่ไหม
ขอเท่าไหร่อ่ะ
เมาจริงขอแค่นี้เอง
จะขอเท่าไหร่ เท่าไหร่
ไม่เยอะหรอกที่หัวก็พอแล้วเนี่ยแค่นี้เอง
อะไรอ่ะ
ยี่จุ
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 อยู่ตั้งสามคนมึงขอยี่จุ
พอแล้ว
ภาษาอะไรของมึงวะ
นี่มึงขอไม่เผื่อเพื่อนเลย
ไม่พอเหรอ
ขอแล้วมึงจะของงี้เลยนี่
เท่าไหร่วะเนี่ย
ห้าจุ
เอามาเลย
ขอเงินเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
ฟังและจำเอาไว้นะ ถ้าจะขอเงินที่ไปซื้อเหล้ามากินกับเพื่อน
ห้าจุ
บาทเดียว ก็ไม่ให้
อะไรวะมึงจะให้เอาเงินไปทำบุญเหรอวะ
เอ้า
นี่น้องขอตังค์แค่นี้นิดหน่อยๆแค่เนี้ย
ก็จะกินเหล้าใครจะให้อ่ะ
ให้ไม่ได้เหรอ
นี่ก็อยากให้กินอยู่ไม่ให้
อ๋อ มึงให้ไม่ได้หรือมึงไม่อยากให้กันแน่วะฮะไอ้ทอง
เย้
แก้ว
โอ๊ย
น้องแบบนี้มันต้องสั่งสอน
ไม่มีเรื่องไงเฮ้
เฮ้ย ต่อยหน้ากูเหรอ
ที่เห็นหน้าไม่อยากจะมองเพราะเกลียดไอ้น้องขี้เมา
ช่วยช่วยหน่อยดิ
ไอ้แก้ว ต่อยหน้าพี่เหรอ โถน้องเมาเอาเมาเอา จนขวดเหล้า
ดันไว้ดันไว้
เป็นแถว
หลักหลวง
เป็นลูกผู้ดีมีหลักพ่อแม่มีศักดินา แต่สิ่งมึง
มึงโดนจริงๆมึงรู้ไหมเนี่ย
เกิดมาทำไม จึงบ้าแอบแบว
มึงโยนขวดเหล้า
ที่พ่อแม่
เออโดนกับเรา
เขามีกินก็เพราะเขามีศีลธรรม
ไอ้นนแย่แล้วเว้ย
แต่พวกมึงกินเหล้าเมางำ
แย่แล้ว
มาร้องควรคำแงวแงวชอบกินเหล้า เผาเงิน โหไอ้แก้ว
ต่อยกู
มึงเดิน
เฮ้ย
แนว
ว่าทำไมวะ
แก้ว
เฮ้ย
โล ตัวทั้งสอง
จับไว้จับไว้
ห้ามมันเลย
อย่าไปยอม
ห้ามมัน
น้องสู้พี่ได้ไงวะ
เร่งนิดนึงไว้ตอนนี้
ใจ ดำจริงๆพี่สิงโต
จะมากไปแล้วนะ
เห็นใจน้องหรือเปล่า
มึงนี่
เพราะฉัน ไม่ชอบกินข้าวอยาก ขอเหล้าสักแก้ว
เฮ้ย
น้องหิวเหล้าใจแทบขาด เพราะพยาธิ
อ้าว
ไอ้อ้วกอ้วก
ตาย
โอ้
เออดีออกให้หมด
มีแต่เหล้า
ก็ใช่ไง
ข้าวไม่กิน เฮ้ย
มันอ้วกมีดีกรีเหล้า
ไอ้กินอยู่ไง
เออ
ไม่กลัว เอาไอ้นนเยี่ยวแล้วเยี่ยวแล้ว
เฮ้ยโอ้โหมึงห้ามเลย เฮ้ย เฮ้ย มึงนี่จะบ้าไปใหญ่แล้วนะ
นี่มึงจะมากว่ากูแล้วนะ
มึงทำอะไรเนี่ย
เยี่ยม
ถึงบอกไม่เมาไง
ถ้าเมากูต้องขี้
น้องอยู่เล่า
หน้าไอ้
ใจจะขาดก็เพราะพยาธิมันกวน ถึงฉันไม่ตายก็จวนมันปั่นป่วนนอนแซว จงควักเงิน ในกระเป๋า
ออกไปนู่นเลย
มาซื้อเรา
เองใส่ให้ดี
ให้น้องถ้าเราไม่ตกถึงท้องน้องคงร้องกระเดว ถือว่าสมเพชเมตตา เลี้ยงลูกมา
เฮ้ย
แมว
ไอ้แก้ว
เร่งไมค์แบงค์เข้ามอนิเตอร์หน่อย
มึงต่อยหน้าพี่มันจะ มากเลยนะขอโทษก่อนเลย
กูไม่ขอโทษ ต่อยหน้ากู
เอาละครับพี่น้องทะเลาะกันแล้วครับ
มึงจำไว้เลยนะ ไอ้สิงห์ทอง
เอาเฮ้ย
ตั้งแต่วันนี้ไป
นี่
มึงกับกูตัดขาดจากกันเป็นพี่เป็นน้องกันไปเลย
เออ
จำไว้
ได้
เฮ้ยนี่กู
ตัดก็ตัด วันนี้กูสิงห์ทองเนี่ย จะสั่งสอนคนบ้าอย่างมึงที่ว่ามึงเก่งน้ำเข้ามา
ฟันหน้าแม่งเลยพวกมึง
เฮ้ย มาใครเนี่ย
เข้ามา
ไปไง
โอ๊ย
เป็นไงเป็นไง
นี่ ต้องต่อยให้ปากแตกนี้ดิ
ปากมัน
ปากกู
เอาแหะ
เป็นไง
มันยังแตกไปเถอะ
ช่วยกูด้วย
อร่อยไม่เลือดมึงไง
ไม่ช่วยไม่ช่วย
ต่อยกูเหรอ
เออ
ไอ้กูกูตาย
เอาเฮ้ย
เอ้ ย
เดี๋ยวกูแทงไส้แตกเลยเฮ้ย
เอ้ ย แล้วมัวลำดาบ
มึงจะวนอีกนานไหมไอ้แก้ว กลับมา
ไปแล้ว
เข้ามา
เออเย
ช้มการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
นี่มึงเป็นใครเนี่ย
เวลาสลับฉากต่อไปจะพาพี่น้องพบกับหลานชายของพระเอก